นะครับ ตอนนี้เดินทางมาประมาณ อ่าจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่สถานีวังเวียง นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนภูเขา ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับเห็นมีต้นยางนะครับเพราะการปลูกยางพารา ครับปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณถึงวังเวียงอ่ะเนี่ยเป็นรถ อันนี้น่าจะเป็นสถานีแบบ แยกย่อยนะครับ นี่ครับความเร็วที่ใช้
ร้อยหกสิบ
ครับประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นป่าเป็นภูเขาปิดครับโซนแรกที่ออกมาจะเป็น ทุ่งนาท้องนา นะครับ ความเร็วนะครับ
ไม่เริ่มเป็นเขาเริ่มเป็นอะไร
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับภูเขา ปลูกข้าวน่าจะเป็นข้าวไร่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขา นะครับ หนึ่งชั่วโมง นะครับสวนยางพารานะครับสวนยางพาราค่อนข้างที่จะ นะครับ ต้นยางครับประเทศลาวก็เป็นหนึ่งประเทศที่ มียางพารานะครับ แต่ส่วนส่วนนี้จะเป็นยางพาราเกือบทั้งหมดเลย ไปตามภูเขา สุดลูกหูลูกตา เมื่อกี้ผ่านมาก็เจอเป็นแปลงที่เห็นก็คือแปลงเงาะ นะครับต้นเงาะแต่ว่าแปลงทุเรียนยังไม่เห็นนะครับ แต่ลองดูจะมีประเทศลาวปลูกทุเรียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นยางพาราหมดเลยนะครับส่วนนี้ นะครับสุดลูกหูลูกตา เราจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับส่วนนี้ นะครับนะฝั่งนี้ก็เป็นยางพารา นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะของ ปลูกยางพาราแล้วก็ ทางรถไฟตัดผ่านเข้ากลาง ส่วนนี้มีแต่ยางพารา ครับตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์นะครับ ว้าวออกมาจากอุโมงค์
แบตจะหมดนะ
มัน ก็จะเป็นในกลุ่มของภูเขานะครับ เพราะว่าเข้าสู่วังเวียง
เห็นเห็นต้นเรียนบ้างหรอมะ
อย่างต้นเรียนยังไม่เจอวังเวียงนะก็จะเป็นเมืองแห่งภูเขา นี่ครับอุโมงค์นะครับโอ้ เนี่ยความเร็ว แต่พอวังเวียงเนี่ยภูเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ก็จะน่าจะเจาะภูเขาเจาะอุโมงค์อุโมงค์นี้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ วิ่งด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับ แต่ยังไม่สุดอุโมงค์ เราจะดูกันว่าไกลแค่ไหน นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ออกมาแล้วนะครับโอ้อุโมงค์นี้ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ น่าจะเป็นภูเขาลูกใหญ่ทั้งลูก
อุ้ยสวยมากเลยพ่อ
ครับอันนี้ อ่าที่เป็นต้นอยู่น่าจะเป็นต้น อะไรเอ่ย นี่ฝั่งนี้ก็น่าจะใกล้แหล่งน้ำแล้วนะครับวังเวียงนะเมืองวังเวียง
เมืองแห่งขุนเขา
เข้าอุโมงค์เป็นที่เรียบร้อย เร็วดีนะครับเพราะว่าสมัยก่อนผมเคยมาวังเวียงนั่งรถทัวร์ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง นะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เส้นทางลำบากแต่พอนั่งรถไฟเนี่ยใช้เวลาประมาณ ตอนนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับเลยห้าเลยสามนาทีครบชั่วโมงก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ครับหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ที่ ยาวอีกอุโมงค์หนึ่ง
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ
กับเสียง
ພວກ ເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ
อ๋อ
ກະລຸນາ ໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະ ລົງລົດ
สวยมากเลยพ่อ
นี่นะครับ
ໃຫ້ ມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູ ທາງອອກ ທາງ ໜ້າ
วังเวียงมืดจังเลยอะขุนเขา
เมืองแห่ง
ຕາມ
จริง
หุบเขานะครับ
ທິດທາງ ທີ່ລົດ ມຸ່ງໜ້າ ໄປ
วังเวียงนะครับผมเป็นเมืองที่สวยงามมาก
ຂອງຜູ້ໂດຍສານ ທີ່ກຽມ ລົງລົດ
อ่านะครับเราขึ้นรถไฟนะครับอ่า
ສຳລັບ ປະຕູດ້ານຫຼັງຂອງ ຜູ້ ໂດຍສານ ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ ໂດຍສານ ທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ
บ่ายสาม ศูนย์ห้าออกนะครับตอนนี้คือบ่ายสามศูนย์สอง
ເນື່ອງຈາກການ ຈອດ ລົດຢູ່ ສະຖານີ ມີເວລາ ສັ້ນ ຖ້າ ຍັງບໍ່ຮອດ ສະຖານີ ເປົ້າໝາຍຂອງ ທ່ານ
ออกบ่ายสี่ศูนย์สองนะครับก็คือประมาณ
ກະລຸນາ ຢ່າ ລົງລົດ
หนึ่งชั่วโมงนะครับ ในการนั่งรถไฟมาวังเวียง
ເພື່ອ ບໍ່ໃຫ້ເປັນ ຜົນກະທົບຕໍ່ ການ ເດີນທາງຂອງ ທ່ານ
แต่เราจะนั่งไปสถานีต่อไปนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมง
ຂໍ ຂອບໃຈ ທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື
โอ
ພວກເຮົາ ໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ
้ สวยมากครับวังเวียง
อุ้ยสวยมากอ่ะ
请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门
นี่นะครับวังเวียงเมืองแห่งหุบเขา โอกาสหน้าค่อยมาวังเวียง
ว้า
请留给上车的旅客。
นะครับ โอกาส นู่นนะครับวังเวียงภูเขา
由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，
โหคนที่อยู่แถวนี้แบบ
以免耽误您的旅行。
谢谢您的合作，女士们、先生们。万荣站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。
นะครับวังเวียงเมืองแห่ง
运行方向后端车门请留给上车的旅客。
ภูเขา ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงสถานีวังเวียงแล้วนะ
由于列车停车时间很短，
รถกำลัง ชะลอชะลอชะลอแล้วนะครับ
未到站的旅客请不要下车走动，以免耽误您的旅行。谢谢您的合作。万荣站就要到了。
อ่านะครับ นู่นครับภูเขาสูงชันมากแม่น้ำ
We are now arriving at Wangbian Station.
สวยนะครับ เป็นพื้นที่ ล่อง
Please go to the front door in the running direction of your coach in advance
อ่า ผจญภัยล่อง แก่ง
แม่น้ำส ตอง
to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car.
แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีอะไร นะว่าน้ำอะไรน้ำพุอ่ะ สระน้ำมรกต
Due to the short parking time of the
สระมรกต
อืม
train, please do not get off or walk around for passengers who have not arrived
บูรากูลไงที่วังเวียง
อ่า
at the station, so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving.
ตกอยู่นี่นะหน้าวังมัน
นี่นะครับวังเวียงดูภูเขานะครับสูง ถึงยอดเมฆ นะครับ โอ้นู่นนะครับยอดเมฆเลย ตอนนี้เรากำลังจะเทียบท่าที่สถานีวังเวียง นะครับ นี่ก็ นั่นนะครับสถานี
วังเวียง
สถานีวังเวียง ครับสถานีวังเวียง
สถานีวังเวียงอะไร
อืมนี่ครับมีผู้โดยสารนะครับ
อันนี้เขาก็จะขึ้นไปหลวงพ่อ
มีผู้โดยสารกำลังมารออยู่นะครับ นะครับผู้โดยสาร ครับแล้วรถก็จะจอด นะ
ขึ้นเหรอ
เจ้าหน้าที่ก็มาไว้ตามจุด
นี่ที่เธอบอกว่าตั๋วมันไม่เต็มคือบางที่มันมาเต็มจากตรงนี้ไง
อ๋อนะครับผมโอเค
มันไม่ได้เต็มตั้งแต่
สถานีวังเวียงรถจอดแล้วครับผมหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงพอดีเหรอพ่อ